ไม่เป็นไรลูกพ่อจะรอดไปให้ได้ทางนักเลงอะเดินมาเยอะแล้ว
ใน <laughs> เป็นผัว ต้องอดทน
อ้าวจำก่อนจำก่อน จำ turn around turn around หนึ่งที turn around ยิ้มหวาน โอเค
ดื้อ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 จะกินน้ำนะ
เลียน้ำทำไมลูก
เอาจุ้ยเขาจะกินน้ำ
หนูเอาอะไร อ๋อเอากินน้ำมา ยิ้มหวานก่อน เอ๋ขอพ่อหน่อย เอ๋ turn around ทีนึง turn around นี่จำจำจำ เจ้าโอเคโอ้โหเหนื่อยเลยเนอะ
กว่าจะได้กินน้ำแต่ละทีเดี๋ยวเราต้องออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะเพราะว่านมผงลูกแล้วก็ผ้าอ้อมลูกเนี่ยมันจะหมดแล้ว
เฮ้ย บิตคอยลงหนักมาก มันก็สั่งออนไลน์ดิ
เออจริง
ปกติก็สั่งออนไลน์นะ
เอาเหรอทุกทีเธอสั่งออนไลน์ให้เราเหรอ
ที่เราสั่งออนไลน์นั่นแหละเพราะว่าในออนไลน์ มันถูกที่รัก
อ๋อมิน่าล่ะช่วงหลังๆนี่คือส่งรัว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 อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ส่งรัวนั่นมันเธอแล้วเธออะไรลูกเอาจะเอาอะไรอีกเอาจำอะจู้อ่ะ clap your hand หน่อย clap your hand ลืมยังนี่ โอ้โห สั่งเลยช่องทางที่เราใช้ประจำ Lazada
เออจริงๆตอน 5.5 นี่เราสั่งของมาหลายอย่างเหมือนกันนะบีม
ใช่เพราะว่ามันมีโปรพิเศษพอเวลากดแล้วมันต้องเก็บแต้มอะไรเข้าไปได้แล้วก็เอามาแบบโปะ
เธอนี่มันรู้ดีรู้จริงตลอดเลย
เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนที่รักวันๆเราก็นั่งเทรดบิตคอยน์แล้วก็เปิดช้อปปิ้งออนไลน์
ตอนซื้อมา 5.5 เนี่ยเราเอาของออกมาใช้ครบหรือยัง
ยังเลยซื้อมาเต็มเลยที่รัก
ไปดูกันไหมว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างเนี่ยเผื่อว่ามันจะมีของอะไรที่เราอาจจะเอามาใช้ได้เลยตามนี้
โอเค ได้ครับ ได้ครับได้ครับไปทำทานไปเลยครับน้ำทานไปเลยครับเนี่ย
ไปดูเลยไปดู ต้องให้เริ่มก่อนตลอด เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูแล้วกันว่า 5.5 ที่ผ่านมาจาก Lazada เราได้สิ่งใดมาบ้างนะคะเริ่มจากของเล็กๆน้อยๆก็ของคุณพ่อนั่นแหละแกดเจิตต่างๆนะอันนี้ก็คือเป็นอะแดปเตอร์
ไม่มันเริ่มจากการที่เราไอ้นี่ก่อนเราอยากได้หูฟังทีนี้พอมีหูฟังปุ๊บที่ชาร์จมันไม่พอ
ก็ต้องมีอันนี้ตามมา ก็เลยต้องมีอันนี้ตามมาทุกอย่างมีเหตุมีผล
นี่อยู่นี่ใช้แล้วนี่
ใช่แล้วแล้วพอมีอันนี้ใช่ไหม
มันจำเป็น
อันนี้ของออยนี่ของออยแล้วก็
เข้าใจป่ะ
ใช้แล้วสายนาฬิกา
ใช่ใช่
iWatch
ใช่ใช่นี่
iWatch เอามาเปลี่ยนเพื่อความเท่ส่วนตัว อันนี้คือดีมากนี่คือที่ติดตู้เย็น
ติดไปแล้วด้วย
ป้องกันเพราะว่าลูกๆก็คือตอนนี้ตู้เตียงอะไรเปิดหมดส่วนอันนี้นะคะ กรรไกรตัดเล็บนี่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบไม่กล้าตัดเล็บให้ลูกด้วยตัวเองนะคะกลมๆข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวตะไบนะเวลาสมม่ติว่าลูกเล็บยาวอย่างเงี้ยเราก็ทำอย่างงี้จืดมันก็จะหมุนตะไบเล็บไปด้วยนี่แล้วก็ลดการบาดเจ็บได้นะจ๊ะหรือว่าถ้าเราใช้กรรไกรตัดเล็บตัดให้ลูกแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตะไบที่ทำให้เล็บเนี่ยมันไม่คมเวลาเขาเกาตัวเองก็จะได้ไม่เลือดไหลนะคะเพราะตอนนี้น้องพีเกาตัวเองจนเลือดไหลเลยก็เลยต้องมีเจ้าตัวนี้
ใช
เอามาตะไบอีกทีหนึ่งให้เล็บเขาไม่คมนะคะ
ใช่
เยอะมากเห็นไหมอย่าให้ได้มีโปรโมชั่นเลยอ่ะ บ้านนี้ก็คือโปรโมชั่น sensitive สุดๆ แล้วก็ไม่ต้องเลี่ยงนะคะว่านี่คือการ unbox เพราะว่าทุกอย่างได้ un ไปหมดแล้วแหละ
ก็จะได้มาปุ๊บก็ทนไม่ได้ก็แกะเลยทันที
ไม่พ่อก็ลูก อันนี้ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขายืนชั่งน้ำหนักแบบของผู้ใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมีแบบนี้นี่คล้ายๆของที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็นอนได้เลย หรือว่าเป็นเด็กโตก็เอาขึ้นมานั่งได้นะคะ อันนี้ก็คือดีมาก พาลูกไปหาคุณหมอเนี่ยทุกๆ 3 เดือนแล้วมันห่าง เราก็เลยอยากจะชั่งน้ำหนักลูกที่บ้าน
ใช่ ปกติก็คือเราจะรู้น้ำหนักลูกทุกครั้งที่แบบไปหาหมอ
ใช่
ทีนี้พอเราฉีดยาเริ่มห่างขึ้น
เราก็จะไม่รู้แล้วไง แล้วคนจะชอบถามว่าตอนนี้น้องหนักเท่าไหร่แล้วคะอย่างเงี้ยเราตอบไม่ได้
ใช่ แล้วเราเคยพยายามพาเขาไปยืนบนที่ชั่งน้ำหนักสำหรับแบบ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไม่ยอม
ไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่ง
นิ่งอ่ะไม่สามารถวัดได้ นี่ คือนอกจากเขาจะชั่งน้ำหนักได้แล้วเขาวัดส่วนสูงได้ด้วยนะ พ่อไปเอาถ่านแป๊บนึงนะลูก อ่ะนั่งลงมาครับ
มันไปหา
นั่ง sit down sit down เก่งมาก อ่ะนั่งแค่นี้เองเหรอ แกะเอาดม เป็นยังไงหอมไหม หอม <laughs> สรุปไม่มีถ่านนะจ๊ะเพราะพ่อพยายามจะไปหาถ่านมาแล้ว แต่ก็อย่างนี้แหละเนี่ยให้เด็กขึ้นไปนั่งแบบนี้ แต่อันที่หม่ามีตั้งใจจะมารีวิวก็คือ เจ้าตัวนี้เลยจ้ะ ปัตเตอเลียน ซึ่งหนูทดลองของเรานั้นก็ไม่ใช่ใคร
ลูกนั่นเอง
คนนี้เลยค่ะ
อะไรเธอจะตัดของเราอีกแล้ว
ดูสิคะ ผมยาว รกรุงรังมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดผมกวีกัน ด้วยปัตเตอเลียนอันใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เลย
ดูดีมากเลยนะถ้าไม่ใช่แบบว่า เธอเป็นคนทำอ่ะมันจะดูดีมากจริงๆแล้วนี่ขนาดเราอยู่บ้านนี่เราก็ใช้ตังค์ได้มากมายมหาศาลมากเลยนะกับการ
ใช้คำว่ามหาศาลเลยเหรอ ไม่ เพราะว่าเราอะสั่งของเหล่านี้นะจ๊ะ ตอนที่มี Lazada เขามีจัดโปรโมชั่น
อืม
5.5 ฉะนั้นคือทั้งถูกและดีคุ้มค่าสุดๆ
อืม
และสำหรับคนที่พลาด 5.5 ไปนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเขากำลังจะมี 6.6 นะคะ
คือเวลาเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Lazada แล้วเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มนะคะ คอยซ่อนไปตามจุดต่างๆนะเราก็ไปกดเก็บเงินนะคะ
ไม่ได้ซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ
อธิบายอย่างเงี้ยไปก็ไม่เข้าใจหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบแล้วก็อธิบายให้ฟังแบบว่าละเอียดชัดเจนเวลาแบบว่ากด
ใช่ เพราะว่า
จะได้กดง่าย
เรื่องแบบนี้เนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของ คุณแม่บ้านอ่ะ คุณจะต้องเก็บประหยัดแล้วก็คุ้มแล้วมันสะใจ มันได้ความสะใจตรงนี้แล้วค่ะ
ใช่
อ่ะ เธอไปทำให้ทุกคนดูซิทำยังไง
โอเคไปดูกันเลย ฮัลโหล ธุรกิจรัดตัวเหรออ๋อ
อ่ะพี่ทีฮัลโหลกับน้องด้วยซิ น้องโทรหา
ฮัลโหล โอเคอ่ะคุยกันนะคุยกันหน่อย และสำหรับแคมเปญของ Lazada ในครั้งนี้นะครับก็มีชื่อว่า Lazada 66 Mega Mid Year Sale นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีการแจกนะครับ Lazada Bonus นั่นเองนะครับคุณจะมีส่วนลดของร้านค้าของเขาอยู่แล้วส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณสามารถเอา
ใช่ ใช่
Lazada Bonus เข้าไปโปะเพื่อ top up ส่วนลดเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับผม
ใช่คือมันแบบมันดีมันฟินมากเลยนะ
ครับผมเช็ดน้ำลายหน่อยเมียเช็ดน้ำลายหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวสิวขึ้น
ซึ่งวิธีการกดรับ Lazada Bonus นะครับก็ง่ายๆนะครับคุณเข้าไปในแอป Lazada นะฮะหาไอคอน Lazada Bonus นะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับ
ใช่
กดปุ๊บก็จะได้โบนัสเลยทันทีเขาจะเก็บไว้ในเหมือนคล้ายๆเป็นกระเป๋าตังค์พิเศษนะครับซึ่งคุณไม่ต้องมาแบบว่าคอยแบบว่ากดเปิดเพื่อจะแบบแอดเข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ยคือมันทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ทุกอย่างอัตโนมัติเลยบอกเลยว่าร้านค้าไหนร่วมรายการหรือถ้าเราไม่รู้นะคะเราก็สามารถที่จะ search เข้าไปใน Lazada Bonus ก็ได้มันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะว่าร้านค้าไหนบ้างที่น่ารักร่วมรายการกับเรานะคะ
แล้วเราก็สามารถกดรับ Lazada Bonus ได้ที่หน้าร้านค้านั้นเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วยิ่งเราขยันเก็บ Lazada Bonus มากขนาดไหนนะครับเราก็จะสามารถใช้ได้มากขนาดนั้นนะครับผมซึ่งเขากำหนดไว้เป็นขั้นนะครับผมส่วนลด50
ใช่
บาทนะครับเมื่อคุณช็อปครบ500 บาทนะครับผมแล้วก็มีอีกขั้นหนึ่งก็คือ150
ค่ะ
บาทเมื่อคุณช็อปครบ 1,500 บาทนั่นเองนะครับผมนั่นก็หมายความว่ายิ่งเก็บยิ่งช็อปก็ยิ่งลดไปเลย
สุดยอด
ยอด
แล้วตัวแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะคำนวณส่วนลดอะไรให้เราเสร็จสรรพเลยนะคะเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะชิ้นนี้มันต้องลดเราต้องไปเปิดกระเป๋าตังค์มาแปะไม่ต้องเลยนะคะเขาจะคำนวณให้เราเรียบร้อยแล้วเขาก็จะแจกแจงมาเลยว่าแต่ละชิ้นที่เราสั่งไปเนี่ยมันมีส่วนลดเท่าไหร่แล้วก็มีโบนัสของ Lazada เนี่ยเท่าไหร่นะคะมันง่ายแล้วมันก็คือฟินมากๆเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
ซึ่งต่อ1คนนะคะเราสามารถที่จะเก็บได้เป็นพันๆบาทเลยนะคะโดยระยะเวลาในการเก็บเนี่ยเขาให้เราเริ่มได้ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะคะจนถึงวันที่8มิถุนายนนี้นะคะซึ่งสามารถใช้ได้เพียง3วันเท่านั้นนะคะก็คือ6 7 8มิถุนายนนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งเก็บมากเท่าไหร่นะคะเราก็จะมีส่วนลดเอามาช้อปปิ้งมากเท่านั้นอ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับพอเริ่มวันที่1ปุ๊บเริ่มเข้าไปเก็บได้เลย
ใช่ค่ะ
เก็บไปเรื่อยๆใช่
เจอปุ่มอะไรก็คลิกเก็บไว้นะคะเขาจะใส่กระเป๋าตังค์ให้เราค่ะ
แล้วพอเที่ยงคืนของวันที่5ครับก้าวเข้าสู่วันที่6ช็อปไปเลยช็อปกระจาย
ช็อปกระจายคือคนนี้นะคะเขาเป็นขาช็อปออนไลน์ Lazada นี่แหละค่ะเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนนะคะที่มันจะมี flash sale เนี่ยเขาจะเข้าไปนั่งรอแต่เธอพูดซิประสบการณ์เธอพูดซิ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของใช้สำหรับลูกนะเพราะว่าเป็น
ใช่ผ้าอ้อมต่างๆนมผงต่างๆ
คุณพ่อที่แสนดีต้องคอยดูแลความเป็นไปต่างๆที่คอยดูแลลูกก็มันก็จะมีผลพลอยได้บ้างนะครับแต่ว่าก็เราก็จะคอยดูแลจัดแจงทุกอย่างมันเรียบร้อยเป็นพ่อบ้านที่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะเข้าไปกดรับโบนัสตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่8นะครับผมแต่ว่าคุณ
แกจิตต่างๆ ใช่ แล้วยิ่งถ้าเราสองคนนั้นช่วยกันกดเราก็จะมีโบนัส Lazada โบนัสโอ้โหเธอเราไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเยอะขนาดไหน
ก็เยอะขนาดเท่าที่กดมาได้ไง
คือออยบอกได้เลยว่ามันเยอะมากๆจริง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเรามาดูวิธีการตัดผมของออยให้กับกวีกันเลยค่ะ เราซื้อมาแล้วไงเราต้องใช้สิเธอเอ้า
เอาไปชาร์จอยู่แล้ว
อ๋อเอาไปชาร์จ
ลูกงองแงแน่เลยอ่ะลูกต้องแบบมัมมี่อย่าทำพ่อพ่อมัมมี่อย่าทำพ่อพ่อ
ไม่หรอกเดี๋ยวลูกเขาจะมานั่งดูแล้วลูกก็จะภูมิใจในสิ่งที่แม่ทำ เริ่มเลยนะเริ่มเลยเริ่มเลย
เราถามเธอหน่อยได้ไหมว่าเธอตัดให้เราเนี่ยเธอวางแผนไว้ยังไง
ไม่ได้วางแผนเลยก็คือจะตัดทรงเดิมแต่ให้สั้นลง
เธอรู้ พี่นั่งลง
น้องพีนั่งลง sit down อ๋อเป็นห่วงพ่อ
โอ้โห
เอาหวีมาให้มามีหน่อยครับ
แล้วหนูทำไงอะลูก
ขอหวีมามีหน่อยมีจะหวีผมให้พ่อขอหน่อยครับ
เขามี ขอ ยิ้มหวานด้วย
ขอหน่อยครับ
ขอหน่อยขอหวี
ขอหวีหน่อยครับมามีจะหวีผมครับ
โอ้ พี่
อ๋อแล้วมันจะเสร็จไหมลูก
อ๋อ
เอาตัดข้างๆก่อนแล้วกันเนาะ
ที่รักเธอจริงจังใช่ไหม
อุ้ยเราจริงจังมาก
ยังไงก็คิดไว้บ้างนะว่าเราต้องใช้ เส้นผมในการทำมาหากินกันนะลูก เห็นไหมลูกเป็นห่วงมากเลยเนี่ยโอ้โหดูดิไม่เป็นไรลูกพ่อจะรอดไปให้ได้ หัว จะหัว
บ้านเนี้ยทุกอย่างไม่มีเมคนะคะทำจริงทุกอย่างใช้จริงอะไรจริง
นี่คือตัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่รัก
เอาตัดผมไงผมเธอยาวอ่ะเอาลิซ่าไหมลิซ่าไหมอย่างนี้ไหม
ไม่เอา
รอบหน้ามาเห็นจะผิดก็จะ
<laughs>
พ่อหล่อไหม แหมพ่อเท่ไหม เท่ มันมีตัดผมดีไหม ว้าวไหม พ่อหล่อไหม หล่อแล้วเหรอ แล้วแบตเตอรี่
เดี๋ยวสิมันต้องตัดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่เราจะ <laughs> เอาไม่งั้นข้างๆมันถ่ายลงไปแล้วตรงนี้มันก็แบบเดือด่าสิเราก็ต้องทำให้เรียบร้อยดิ
ไว้ใจออย
ไว้ใจออยออยเคยตัดผมให้เฮียปูนมาแล้ว
ไอ้คุณคือพ่อตาผมเอง
<laughs> ใน
ทางนักเลงอะเดินมาเยอะแล้ว
<laughs>
คุยสั้นเลยนี่หว่า ที่รักมันต้องเก็บไว้เปล่า
เชื่อเราเราจบมา
ถ่ายละครนะมันต้องมีคอนติเนีย
กว่าโควิดจะหมดอะออยว่าปีหน้าเราไม่เคยใช้แบตเตอรี่เลยอะ
ร้องยัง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 
เราไม่เคยใช้แบตเตอรี่เลยอะ
ใครเขาใช้ไถ่ตรงนี้
แล้วเขาถ่ายยังไงกันนะ
ใส่ขึ้น
เขาไถ่ขึ้น
อ๋อเหรอถ่ายขึ้นเหรอ โอ้ยได้อยู่นะ
มีกระจกไหมพี่นุช
อย่าดูเลยพี่
จริงเหรอ
<laughs> เป็นผัวต้องอดทนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวช่างขอเล็มตรงนี้นิดนึงนะคะมันทิ่มหูคุณละค่ะ เป็นไงถูกใจไหมคะ <laughs> พูดไม่ออกไม่ได้โกรธฉันคงส่งยิ้มให้เท่านั้น
ไหนอันนี้เรียกว่าอะไรลูกผมเปล่าอันนี้เรียกว่าอะไร
เฮ้ย very good
ผมเปล่าผมป่ะครับผมร่วงเยอะเลยเนาะ
happy ทั้งคนตัดทั้งคนถูกตัดใช่ไหม
ต้องดูกระจกก่อนนะ หมูเธอเอานี้ออกไปกัน แต่มันก็โอเคแหละ
ต่อไปนี้เธอก็ ไม่ต้อง
ต่อไปนี้เราก็
นัดพี่แจ็คละ
พยายามไปตัดที่ร้านดีกว่า
ไม่ได้ตอนนี้ช่วงโควิดไม่ควรไปร้าน
หล่อไหมหล่อไหมหันไปบอกว่าหล่อหล่อหล่อ
หล่อไหมบอกไหมหล่อ
หล่อ
เยอะเห็นไหมเธอเราบอกแล้วเธอได้เราเป็นเมียนะมันคุ้มมากเลี้ยงลูกก็เก่งทำกับข้าวก็เป็น ถึงจะไม่ค่อยได้ทำก็ตาม รีดผ้าก็เรียบถึงจะไม่ค่อยได้รีดก็ตาม
ให้พี่มา ให้กินขาไก่
ให้ลูกสิ
ขอบใจ ขอก่อน ขอยิ้มหวานทีนึงยิ้มหวานพูดว่าพ่อหล่อ
ไม่รอ เด็กลงตั้งเยอะ อย่าแซวผมนะหวาน เพลงนี้ต้องขึ้นนะเพลงนี้ต้องขึ้น
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
โอเคครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่คนที่ดูการตัดผมของผมจนจบคลิป ดีใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผม
วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะเรามาเริ่มสะสม
ไปรู้
Lazada Bonus กันนะคะ
ใช่ครับผมเก็บได้ถึงวันที่ 8 นะฮะอย่าลืมนะครับผมแล้วก็เริ่มใช้จริงวันที่ 6 นะครับแต่ต้องรีบเข้าไปกดก่อนเลยวันที่ 1 นี้นะครับ 1 2 3 4 5 6สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับมาจนจบคลิปนี้นะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ โอเค
Beam Oil Channel ครับ
<laughs> Lazada โอ้
อุ้ย ลาซาด้า ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ลาเลยละกันบ๊ายบาย
โอ้
แบบอื้อป่ะอื้อหรือเปล่าไหนมาดูก่อนอื้อหรือเปล่า ไม่อื้อไม่อื้อ
อ่ะผ้าอ้อมหมดแล้วไปกดสั่งไปแล้ว
ไม่ได้ต้องเก็บไว้นี่ก่อน Lazada Bonus ก่อนแล้วก็รอ flash sale
ใช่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 
ใส่ตัวเดิมไปก่อนนะลูกนะ
ใส่ซ้ำเดี๋ยวเอาไปซักผึ่งแดดใส่ซ้ำไปก่อน
โอ้ bye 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 อ่ะ bye bye ก่อน bye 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 ก่อนเร็วอ่ะทำไมไปกี้
บาย
bye ยัง bye bye อยู่เลยอะลูก
ที่
รีบดูดไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเก็บไปทำเสน่ห์โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้น
โอ้ยไม่ต้องทำหรอก
อ่ะดูพิธีด้วยโอ้ อะบู โอ้เปลี่ยนเกงด้วยเปลี่ยนเกงด้วย
โอ้กางเกงขาดพอดีกว่าจะซักเสร็จ
อ่ะจำก่อนจำก่อน จำ turn around turn around หนึ่งที turn around ยิ้มหวาน โอเค clap your hand clap your hand clap your hand ลืมเหรอลูก
โอ้โห
ใครเก็บล่ะ มาแล้วมาแล้วพิธีลงแล้วเฮ้ยพิธีเข้าไปเองพิธีเข้ามาแล้ว
ดื้อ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 มันต้องใส่เข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่มันต้องวางไว้ข้างใน
เขาจำได้นะที่เราเคย
วุบ คำหน้าพ่อ
เด็กๆอะชอบเล่นน้ำมาก ถ้าใครมีลูกเล็กๆนะคะ แนะนำว่าสระน้ำในบ้านแบบนี้นะ มันจะทำให้ ลูก happy ดูสิ
คือจริงๆอะเราอยากพาลูกไปทะเลแต่ว่า
ใช่
ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันก็คือไปไหนมาไหนก็ลำบากนะเล่นอย่างนี้ก็โอเคนะ
อย่างนี้โอเคปลอดภัยเราอยู่ในสายตา
แล้วถ้านึกอะไรไม่ออกนะครับก็
Lazada ค่ะ ว้าวไหมลูก จะกินน้ำไหม ไม่กิน พี่ทียิงพุง เป็นอย่างเงี้ย นั่งพักนั่งพักเหนื่อย
โอ้ยิงเขาพยายามจะยิงปืน
อ๋อปิ้วๆเหรอลูก อ๋อยิงใส่ตัวเอง
เลียน้ำทำไมลูก